เย้ สวัสดีค่ะทุกคน เราพบกับ Yomyamstyle แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะพาไปเที่ยวเกาะเกร็ดกัน ก็วันนี้นะคะผู้ร่วมทริปของเราก็คือ เย้ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะคะ พี่แบงค์กับพี่เมย์นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปตะลุยเที่ยวช็อปกินกันนะคะ คิดว่าวันนี้วันอาทิตย์น่าจะคนเยอะอยู่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราขอเดินทางก่อนนะ Hello ทุกคนตอนนี้นะคะยำก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะ มันอยู่ในวัดสนามเหนือทุกคนจริงๆอ่ะในวัดมันก็สามารถจอดรถได้นะ แต่วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เว้ยคือรถเยอะมาก คือที่จอดรถเต็มแบบหลายที่นะคะ เราก็เลยได้ไปจอดข้างๆวัดนะคะ เลยไปนิดนึงนะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะยำข้ามฝั่งมาแล้วจะบอกว่าไม่ได้มานานใช่ป้ะเราก็แบบลืมไปแล้วเว้ยเออค่าข้ามเรือคือสองบาททุกคนถูกมากนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบว่ารับสภาพแบบว่าเบียดเบียดแน่นๆกันบนเรือนิดนึงแต่ว่าจริงๆมันข้ามแค่แบบจากฝั่งเนี้ยมาฝั่งเนี้ยคือข้ามไปแบบแป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึงห้านาทีเราว่าเราจะไปหาของกินก่อนนะคะ เพราะว่าเราหิวกันมากเราแบบตั้งแต่ออกมาเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยเนาะเดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูเผื่อใครแบบมาแล้วก็อยากจะมาตามนะคะ ตามร้านที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยตามมานะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเดินมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคือเตี๋ยวอิงน้ำนะทุกคนเพราะว่าเราหิวข้าวมากเราก็จะมาแวะกินมื้อหลักที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแบบตามเก็บระหว่างทางเอานะคะ เพราะว่าอาหารน่ากินมากตามมากันจ้ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็ได้อาหารมาเต็มโต๊ะมากจะบอกว่าตอนนี้ยำหน้าแบบเหงื่อแตกเต็มมันร้อนมาก อากาศร้อนมากนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยด้วยความที่เราอยากเที่ยวนะคะ เราก็ สบายๆค่ะชิวๆไม่สนใจ <laughs> นี่ส้มตำกุ้งสดน่ากินมากทำให้ทุกคนเห็นในฟุตเมื่อกี้นี้นะดูสีคือแซ่บมาก อือหือ แซ่บจริง เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราข้ามมาแล้วเนาะที่นี่เขาก็จะโด่งดังเกี่ยวกับวัดสมัยโบราณเนาะวัดเก่าแก่อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นวัดแรกที่เรามานะจ๊ะชื่อว่าวัดไผ่ล้อมนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่สวนสาธารณะในวัดเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในโบสถ์เนาะไปไหว้พระกันนะคะ ทุกคนเมื่อกี้นี้ใช่ป้าหลังจากที่เราไหว้พระเว้ยฝนก็ตกลงมาหนักมากแกมันก็ไม่ถึงกับหนักมากแต่ว่าเราไม่สามารถเดินต่อได้นะคะเราก็เลยไปหลบฝนในวัดอยู่นะคะและตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะไปจุดเช็คอินของคาเฟ่ที่นี่กันเขาบอกว่ามันเป็นคาเฟ่แนะนำนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะไปแบบว่าชิมชิมน้ำของเขาอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังเราเขาเหนื่อยไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วคือเราเดินมาถึงที่คาเฟ่แล้วนะจ๊ะในระยะทางหนึ่งกิโล ก็เดินมานะคะถ้าดูในแมปมันจะให้ไปอีกทางหนึ่งแต่ว่ามีพี่ข้างหน้าเขาบอกเราว่าถ้าจะมาคาเฟ่เนี้ยให้เลี้ยวมาเลยนะคะเพราะว่าประตูทางอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันปิดเออไม่งั้นเราถ้าเราไปตาม จี พี เอส เราก็อาจจะต้องเดินวนกลับมานะทุกคน เป็นมุมถ่ายรูปแหละอุ้ยคาเฟ่เขาเลิศอยู่เป็นแบบริมแม่น้ำเลย ทุกคนตอนแรกนะเว้ยเราก็จะกลับแล้วแหละแต่ว่าเราเดินมาเรื่อยๆใช่ปะฟ้ามันก็สว่างขึ้นเรื่อยๆจ้าเริ่มมีแสงมานะคะเราก็เลยมีแผนว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะก็คือประนดคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่
โอเคขอตัวเดินทางก่อนหวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจให้เรานะจ๊ะ ทุกคนเราก็จะกลับจริงๆแล้วนะจ๊ะรอบนี้เออเอาเป็นว่าทริปนี้ก็สนุกสนานเฮฮานะคะชุ่มฉ่ำกันไปเพราะว่าฝนตกนะจ๊ะตอนนี้เราก็เพิ่งจะออกมาจากคาเฟ่เมื่อกี้เนาะนี่อันนี้ข้างหน้าคาเฟ่นะคะก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วขอบคุณทุกคนที่ชมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย